ในห้องนอนนะครับผมก็มีกล้องเต็มไปหมดเลย แต่พวกค่าย Leica เลนส์ manual ผมเนี่ยจะวางกันแบบนี้ครับ วางกันเกลื่อนกลาดไม่มีที่ แต่พอซื้อ Leica เอ็ม สิบเอ็ด มาตัวใหม่เนี่ย จัดหน่อยมะ อยากมีร้าน Leica ในห้องเริ่มยังไงทำงี้ครับ เริ่มจากกล่องกล่องนี้กล่องอะไร มันคือกล่องอะไรกันวะ เดี๋ยวนี้ไม่รู้จะรีวิวอะไรนะครับ รีวิวกล่องแล้วกันกล่องบ้าอะไรวะ กล่องนี้แหละครับเกือบหมื่นบาท ว้าว ว้าว ให้ดูนะฮะ ว่ากล่องไม้เนี่ยเป็นเป็นแผ่นไม้อย่างเงี้ยนะครับดูสิ ไม่คิดเลยนะว่าชาตินี้จะได้รีวิวกล่องนะ แต่เนี่ยกล่องมันแผ่นไม้นี่ แล้วข้างหลังเป็นไม้แดงๆอย่างนี้ เป็นกล่องที่ทุกครั้งอะผมต้องการมา สิบ ปี ทุกครั้งที่เจอกล่องนี้จะถามว่าพี่ครับขายไหมครับขายไหมครับ แล้วทุกครั้งได้คำตอบเดียวกันคืออ๋อไม่ขายครับขายไม่ได้ครับ มันคือกล่องอะไรกันวะ จนวันหนึ่งผมให้พี่คนหนึ่งหาให้หาให้ได้แล้ว เขาจะโกงราคาผมหรือเปล่าไม่รู้ แต่ผมซื้อมาราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนี่ครับเป็นกล่องไม้อัดอย่างนี้นี่กล่องแค่นี้แล้วก็ปิดฝาแบบนี้ครับปุ๊บค่อยๆรีวิวนี่ปุ๊บแค่นี้กล่องนี้แหละครับ เจ็ดพันห้าร้อย นี่เป็นหนังนะ มันคือกล่องอะไรรู้ไหมนี่ครับปึ้งกล่อง Leica ที่ผมตามหามานาน ถ้าคุณไปดู presentation Leica ถ้าไปในร้าน Leica เนี่ยทุกที่ทั่วโลกเลยนะ มันมีกี่สาขาไม่รู้ล่ะปึ้ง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  Leica ทุกที่นะครับ เวลาจะโชว์กล้องโชว์เลนส์เนี่ยมันไม่วางเฉยๆมันไม่เท่ มันต้องวางเป็นกล่องแบบนี้เปี้ยง แล้วก็โชว์เลนส์นี่ฮะเลนส์ Leica ปึ๊บนี่ครับจะเท่มันจะวางแบบนี้ ถ้าคุณไปวิดีโอ presentation เนี่ย อย่างเช่นแบบ Leica เอ็ม สิบเอ็ด ไปดูนะ ไปหาดู ตอนจะจบเนี่ยที่มีผู้บริหารมาพูดเนี่ย มันจะมีแบบเรียงทั้งตับเลย มันอย่างนี้ครับ Leica ถ้าไปหาดู นี่คือกล่องที่หายากมากนะ ปกติเขาไม่ขาย เขาให้แต่ร้านซื้อ แล้วไม่ใช่แค่นั้น มันเขียนด้วยนะว่าเป็น Leica Camera Made in Germany นี่ข้างในเนี่ยเขียน เนี่ย Leica Camera Made in Germany กล่องเนี่ยมันก็แค่บอกราคาก็จบใช่ไหมซื้อมาเท่าไหร่ ผมรู้สึกว่าเวลาผมมี Leica เนี่ยผมอยาก display ให้เหมือนมัน แต่คงซื้อกล่องเดียวนะ คือมันหายากมากนะครับเนี่ยกล่อง Leica ที่จะวางเนี่ยดูสิ วางเลนส์ Noctilux หลายแสงผม ห้าสิบ ศูนย์จุดเก้าห้า นี่นะฮะ นี่วาง เอ็ม สิบเอ็ด ได้ไหมโอ้โหค่อยตั้งนาน นี่ครับดูสิ วางโชว์ที่บ้านอย่างเงี้ยมีจัดแสงให้ด้วย ผมอยากมีอะไรที่ Leica เขามีโชว์ที่ร้าน ถ้ามันมีเกินการนะ ตอนแรกจะสั่งทำละ แต่สั่งทำมันจะสั่งไม่ได้ตรงนี้สิ เพราะตรงเนี้ยมันเป็นไม้ไง ที่เป็นเหมือนไม้ มันมันฝังเข้าไปเลยฮะดูสิฮะมันนูน มันมีนูนนะ คือจะสติกเกอร์ติดก็ได้แหละ แต่นี่คือ original made in Germany อะถือบอกว่าผมชอบมากในการที่แบบมันหายากครับ มันไม่ได้มีเกินการ แล้วก็ชอบที่แบบว่าเวลาวางกล้องวางอะไรพวกเนี้ยปุ๊บนี่แหละโยงมาเพื่ออะไร เป็นการสร้างแบรนด์อย่างหนึ่ง Leica เนี่ยของมันหายากครับ มันไม่ใช่เพราะว่าเขาผลิตเยอะไม่ได้หรอกนะ ก็อาจจะจริงด้วย แต่คือเขาใช้ handmade ส่วนใหญ่ handmade กันนะ พวกเลนส์เลนเนี่ย เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนบทบาทเยอะขึ้นมากนะครับ แต่ความที่เป็นเหมือนแบบ handmade คนที่จะทำงานในโรงงาน Leica ได้เนี่ย ไม่ใช่อยู่ๆเดินเข้าไปแบบผมอยากสมัครงาน Leica ครับ ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะฮะชื่อเยอรมนีเนี่ยมันสร้างแบรนด์จนถึงจุดหนึ่งที่แบบว่าคนเล่นกล้องน้อยลงไง มือถือยุคมือถือเข้ามาใครๆก็มีมือถือกันใช่ไหมแน่นอนครับเสน่ห์ของมันยังมีอยู่ แล้วผมเวลาที่เห็นอะไรที่มันโชว์ตามร้าน Leica เนี่ยมันต้องวางบนกล่องแบบนี้ มันต้องมีความเป็นสีแดง ผมก็สั่งไอ้แผ่นแดงๆมาด้วยแผ่นหนังแดงๆเนี่ยก็แผ่นแดงๆอย่างนี้มาให้เนี่ยฮะแล้วก็วางทุกอย่างบนแผ่นหนังนี่แหละผมก็วางกล้องวางเลนส์ผมบนแผ่นหนังมันไม่ฟินไงจนวันหนึ่งแบบต้องเอาให้ได้นะฮะแล้วข้างใต้ไม่ใช่แค่นั้นมีฟังก์ชันสมมติคุณวางอย่างนี้อยู่คุณสามารถใส่ accessory ได้อ่ะอย่างอ่ะอย่างผ้าเช็ดกล้องนี่ข้างใต้ดูสิฮะวางข้างใต้หรือมี lens cap มีอะไรต่างๆ นี่ใส่ข้างใต้ได้ดูสินี่หยิบขึ้นมาแค่นั้นเอง คือผมรู้สึกว่ามันคือคำศัพท์คำหนึ่งที่ผมใช้ตลอดมาหลายสิบปีที่ผ่านมาก็คือ simplicity simplicity is the ultimate sophistication ความเรียบง่ายเนี่ยมันเป็นความหรูหราที่ขั้นสูงสุดเลย นี่ไงที่ผมเคยออกแบบน้ำมองเฟลออะไรพวกนี้ผมก็มีศัพท์พวกนี้ในหัวแล้วว่าเฮ้ยมันต้องเรียบเรียบหรูเรียบหรูไม่เสมอไปเรียบไปก็ขายไม่ได้น้ำมันเป็นเส้นบางๆเหมือนกันนะฮะนี่แหละครับก็มาวางเลนนะฮะเย้นอนตายตาหลับแล้วเว้ยนี่เลยวางเลนอืมนะ นี่ไอ้แล้วนี่มันเลนอะไรอ่ะว้า นี่นะครับสุดท้ายนะฮะไปซื้อถาดอย่างนี้มานะครับกำมะหยี่แบบนี้เออเฮ้ยแบบนี้ แพงไปลูกเอาแบบนี้แล้วกันทำเองนะครับ นี่ โอ้โห ร้าน Leica ในบ้าน ผมก็ซื้อถาดกำมะหยี่นะครับใน Shopee ร้อยถึงสามร้อยบาทนะต้องซื้อสีดำใหญ่กว่านะครับแล้วก็สีแดงเล็กลงมาเอาสีแดงมาคว่ำนะครับมันก็เป็นเหมือนฐานสวยๆแล้วล่ะติดโลโก้ Leica เข้าไปนิดนึงอยู่ <laughs> ถูไถนะชอบที่มันมี depth นะฮะผมทำมันมี depth ขึ้นมานะครับก็เป็นที่โชว์กล้องนะฮะที่แบบโอเคเลยทีเดียวนะครับไปเอาโลโก้ Leica มานะติดละอันหนึ่งนี่ติดตรงนี้อันหนึ่งนะครับอือหือมาโอ้โห หล่อละหล่อละหล่อละนี่นะครับก็มาใส่ในตู้ก็เก๋ดีอันนี้ซื้อมานะของ Leica เองอันนี้ยังไม่ได้ทำนะครับพวก เอส แอล อันนี้ไม่ใช่พวก Leica นะครับก็อยู่กันธรรมดาธรรมดาโซนี่ก็อยู่ทั้งหมดเรียบหรูดูดี อันนี้สำหรับคนมีงบหลักพันไงถ้ามีงบสิบล้านก็สร้างไปเลยครับให้เหมือนแบบนี้ไปเลยป้ายฟงป้ายไฟก็ซื้อมาติดด้วยจบ
สับไข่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  ถ้าไม่สับไข่ ไข่แตกนะคะ
อุ้ย
โชว์ไข่ แค่ แตกจริง